ท่านผู้ฟังครับสงครามฤดูร้อนของรัสเซียเข้าปีที่สี่ที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นมาแล้วนะครับดูเหมือนว่ามันพบกับความล้มเหลวอีกครั้งในช่วงปลายของสงครามฤดูร้อนเดือนสิงหาเข้าเดือนกันยายนแล้วนะครับรัสเซียไม่มีความคืบหน้าในการที่จะยึดพื้นที่ดินแดนของยูเครนได้เพิ่มเติม ถือว่าเป็นความสูญเสียความล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งของปีที่สี่ในการทำสงครามท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ปัจจุบันกลายเป็นว่ารัสเซียห่างไกลจากยุทธศาสตร์ที่ต้องการยึดครองนั่นก็คือการยึดพื้นที่ภูมิภาคต่างๆของรัสเซียของยูเครนให้ได้มากที่สุดก่อนหน้านี้เนี่ยครับในช่วงต้นของสงครามรัสเซียยึดเขตได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเหลือเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ความสูญเสียกำลังรบทหารรถถังยานเกราะเป็นจำนวนมากพลเรือนเสียชีวิตไปแก่นกว่า หนึ่งล้านรายทั้งที่บาดเจ็บรวมถึงทั้งที่เสียชีวิตด้วยสถานการณ์ปัจจุบันรัสเซียห่างไกลความสำเร็จเกลาซิมอฟเสนาธิการทหารบกออกมาระบุความต้องการรัสเซียต้องการยึดครองยูเครนรวมไปถึงโน่นเลยครับทางใต้โอเดสซานั่นหมายความว่ายูเครนจะไม่มีทางออกทะเลสถานการณ์สงครามในปัจจุบันมีรายงานการขึ้นบินของตูเก้าสิบห้าอีกแล้วสำหรับการโจมตีเดือนกันยายนมีรายงานการขึ้นบินตูเก้าสิบห้า ห้าลำรวมถึงอาจจะมีตูหนึ่งหกศูนย์ในการโจมตียูเครนขณะที่ยูเครนก็ตอบโต้อย่างหนักโดยเฉพาะพื้นที่